สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการวิชาพึ่งตนเองนะครับอัตหิอัตโนนาโถและช่วงนี้ก็คือช่วงของเกษตรพึ่งตนนะครับผมเชื่อว่าถ้าเอาคำถามไปถามถึงเกษตรกรคนใดก็ตามนะครับบนแผ่นดินนี้ถึงที่มาของปัญหาหนี้สินที่เกิดขึ้นเชื่อว่าทุกคนก็จะตอบตรงกันนะครับว่าปัญหาหนี้สินส่วนใหญ่นั้นหมดไปกับการควักกระเป๋าเพื่อที่จะจ่ายค่าปุ๋ยค่ายาค่าสารเคมีเพื่อที่จะมากำจัดศัตรูพืชกำจัดแมลงแล้วก็มาบำรุงดินนะครับทั้งหมดนี้ก็คือค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่ถ้าหากว่าตัดค่าใช้จ่ายส่วนนี้ลงไปจะเห็นนะครับว่าต้นทุนการผลิตนั้นสามารถลดลงได้ครึ่งต่อครึ่งเลยทีเดียวนะครับมีหนำซ้ำยังทำให้เกษตรกรนั้นสุขภาพดี แล้วก็มีทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจที่แข็งแรงด้วยนะครับพูดง่ายๆคนกินก็ปลอดภัยคนปลูกก็ปลอดภัยนะครับแต่เกษตรกรก็มักจะมีคำถามตามมาก็คือว่าถ้าไม่ให้ซื้อยาไม่ให้ซื้อสารเคมีไปใช้แล้วจะทำการเกษตรได้อย่างไรบ้างมีคำตอบง่ายๆจากกูรูผู้เชี่ยวชาญมาบอกให้เราได้ทราบกันนะครับว่าเราจะสามารถทำปุ๋ยเพื่อที่จะบำรุงดินให้มีความอุดมสมบูรณ์เหมาะกับการเพาะปลูกอย่างไรบ้างที่สำคัญวิธีการนั้นทำได้เองง่ายแล้วก็ประหยัดด้วยนะครับ
ถ้าเป็นบางปีที่แรงๆฝนไม่ค่อยดีนี่ ยาฆ่าแมลงนี่ไม่ต่ำกว่า 6,000 ต่อรอบ
ปีอย่างฝนฟ้าไม่ค่อยตามฤดูกาลฝนน้อยอะไรเงี้ย ก็อาจจะหนอนลำบากหน่อย ก็ต้องใช้ประมาณ 4-5 ครั้งอย่างเงี้ย นะถ้ามันมีหนอนมีตำหนิมีรอยหนอนกะอะไรเนี่ยนะ เขาจะไม่เอาเลย สุดท้ายต้องขายราคาต่ำ
ราคาต่ำเท่าไหร่ก็ต้องขายถ้าถึงเวลา
ก็ไม่อยากใช้ก็ไม่อยากเสี่ยงต้นทุนอีกนะ แล้วก็เสี่ยงอันตรายชีวิตของตัวเองด้วยใช่ไหมจริงๆเกษตรกรเนี่ย ไม่มีใครอยากใช้เลยแต่จำเป็นต้องใช้นะถ้าไม่ใช้ก็คือไปไม่รอด
เพราะเดี๋ยวนี้ปุ๋ยถุงหนึ่งมันตก950ถ้าเราค่าจ้างอีกก็ตกถุงละ1,000 กว่าละ ก็ตกปุ๋ยก็20,000 กว่า
อยากจะลดต้นทุนให้มันน้อยลงอ่ะอยากต้องการใช้ชีวภาพมั่ง ใช้ ฆ่าแมลงอะไรพวกนี้ครับ ผมอยากทราบว่าวิธีการหมักสมุนไพรมีกี่ชนิด ทำวิธีไหนจะหมักยังไงครับ
ถ้าเราจะเพาะปลูกเนี่ยนะ เรื่องสำคัญที่สุดเราต้องเตรียมดินให้อุดมสมบูรณ์ก่อนวิธีเตรียมดินให้อุดมสมบูรณ์เนี่ยเราใช้สมุนไพรรสจืด เอามาหมักเข้า ถ้าเราจะ ควบคุมแมลง วิธีทำให้แมลงเนี่ย มันหนีไปเนี่ยง่ายที่สุดคือทำดินให้สมบูรณ์ต้นไม้จะดูดเอาอาหารสมบูรณ์ขึ้นไปแล้วต้นไม้จะผลิตยางเป็นพิษขับไล่แมลงด้วยตัวเอง ในกรณีที่แมลงมันระบาดมากเราต้องใช้สมุนไพรช่วยครับสมุนไพรที่เอามาใช้ในการเกษตรเนี่ยเราเลือกใช้อยู่ประมาณ7รสด้วยกัน เช่น รสขมเนี่ย รสขมนี่แมลงพวกกัดแมลงดูดพวกนี้ เช่น ฟ้าทลายโจรเอ่ยเยอะมากรสขมนี่บอระเพ็ดก็ขม อะไรสารพัดเลยที่เป็นรสขมนี่หนึ่ง อันนี้รสจืดผักบุ้งนี่ก็รสจืดตำลึงนี่ก็รสจืดครับ เช่นล้างจืดนี่ใช้ล้างพิษได้ข้าวนี่ใช้ล้างพิษได้รสฝาดก็เปลือกไม้ฝาดๆเยอะแยะเปลือกแคนี่ก็ฝาดครับเนี่ยเปลือกที่แก่ๆเอามันมาหมัก แล้วก็ไปฉีดมันก็จะควบคุมเชื้อราได้ สี่รสเมาเบื่อ สาบเสือนี่ก็เมาเบื่อ หรือสมัยโบราณเขาชอบใช้โลติน นะ ไปเบื่อปลานั่นก็เมาเบื่อ รสเปรี้ยวเช่นมะนาวส้มจี๊ด มะกรูดสารพัดอะไรพวกนี้ใช้ไล่แมลงได้ครับ รสหอมระเหย หอมระเหยนี่ก็ข่า ตะไคร้หอมหรือยูคาลิปตัสอะไรแล้วก็เผ็ดร้อนก็เช่นพริกชะพลู กะวานกานพลูพวกนี้เป็นพวกเผ็ดร้อนฉีดไล่แมลงแมลงจะหนีไล่แมลงก็จะมีรสเปรี้ยว รสเผ็ดร้อน รสหอมระเหย รสเมาเบื่อ รสขม รสฝาดนี่6รสเนี่ยฆ่าเชื้อราก็จะมีรส ขมกับรสฝาดเฝื่อนนี่ก็จะฆ่าเชื้อราได้ มันจะมีสารอยู่ตัวหนึ่งเป็นสารแทนนินที่สามารถควบคุมไม่ให้ราเนี่ยขยายตัวดีแล้วก็ถ้า ล้างพิษในดิน กระตุ้นจุลินทรีย์เร่งรากเร่งจุลินทรีย์ให้ขยายตัวดีให้รากเดินดีก็ใช้รสจืดครับ รสจืดนี่ใช้บำรุงดิน ไปกระตุ้นจุลินทรีย์ที่อยู่ในดินเนี่ยให้บูมเร็วและใช้ล้างพิษด้วยคนสมัยโบราณเนี่ยกินพิษเข้าไปเอาน้ำเต้าข้าวกินไปหรือล้างจืดเนี่ยกินเข้าไปเขาจะล้างพิษได้จะลดความเป็นกรดในดินลดความเป็นกรดในคนก็ได้ วิธีหมักเนี่ยเหมือนกันหมดครับไม่ว่ารสไหนทั้ง9รสแต่เราเลือกเอามาใช้ประมาณ7รสเนี่ยนะครับ หมักเหมือนกันหมดเดี๋ยวจะไปสาธิตให้ดูครับ คุณผู้ชมครับ วัตถุดิบในการปรุงอาหารเลี้ยงแม่ธรณีนะครับ มีหนึ่งนะครับสมุนไพรรสจืด 2น้ำตาลนะครับถ้าให้ดีใช้น้ำตาลคนกินได้น้ำตาลแดงจะสุดยอดเลยครับ และหัวเชื้อน้ำหมักจุลินทรีย์ที่หมักไว้นานแล้ว แต่ก็น้ำ ถังด้วยครับ วิธีการทำนะครับก็เอาสมุนไพรมาสับให้เป็นชิ้นเล็กๆครับ ขั้นตอนที่2ก็เอาผักเนี่ยใส่ลงไปในถังเลย ทีนี้ก็เอาตาล1ลิตรแล้วก็หัวเชื้อ1ลิตรผสมกับน้ำ10ลิตรครับ หลังจากนั้นนะครับ คนให้เข้ากันอันนี้เป็นเคล็ดลับสำคัญนะครับคนให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนี่สำคัญมากนะ ถ้าผสมไม่สม่ำเสมอมันจะทำให้เน่าเพราะว่ามันต้องการความหวาน อยู่ที่ประมาณ 10% ในกรณีที่เราไม่มีหัวเชื้อเราไม่ได้ทำหัวเชื้อไว้เองก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ครับแต่ว่าการหมักจะใช้เวลานานขึ้นเท่านั้นเองครับ เทใส่เข้าไปในนี้เลย เทใส่เข้าไปในถัง หลังจากเราเอาน้ำผสม หัวเชื้อผสมน้ำตาลเรียบร้อยแล้วอย่าลืมนะครับต้องคนให้เข้ากันเสร็จแล้วก็เทลงไปในพืชรสจืดนะครับแล้วก็ฝาปิดลงปิดฝาให้แน่นนี่สำคัญที่สุดแล้วก็อย่าลืมล็อกด้วยนะครับเอาไปใส่ไว้ในที่ร่มใต้ต้นไม้ก็ได้ไว้ใต้ร่มก็ได้สัก3 เดือนรสอื่นๆนะครับก็ใช้เหมือนกันหมักเหมือนกันใช้เหมือนกันเวลาจะทำปุ๋ยหมักเนี่ยก็เอาน้ำหมักชีวภาพรสจืดเนี่ยมาผสม1 ต่อ 100แล้วก็ไปลดเพื่อทำปุ๋ยหมัก หรือถ้าจะไปฉีดต้นไม้ ให้ถูกใบถูกยอดมันเนี่ยต้องผสมจางประมาณ500ส่วน ยกเว้นนะครับถ้าเป็นสะระแหน่ต้อง 2,000 ส่วนนะครับ ถ้าเป็นข้าวเนี่ย100 ส่วน200 ส่วนได้ไม่มีปัญหาอะไร ขณะหมักไปก็ต้องท่องคาถาด้วยนะครับเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชหรือแม่ผมบอกว่าเลี้ยงแม่ธรณีให้แม่ธรณีเลี้ยงแม่โพสพ
ยาสมุนไพรอย่างหนึ่งที่อยู่คู่กับคนไทยมาตั้งแต่ครั้งโบราณนะครับและถือว่าเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมในเรื่องของการรักษาพยาบาลของคนไทยนั่นก็คือยาหม่องนั่นเองนะครับยาหม่องนั้นถือว่าเป็นยาครอบจักรวาลก็ว่าได้นะครับเป็นยาที่เหมาะสำหรับการใช้ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแทบจะทุกบ้านนะครับมียาหม่องติดไว้ที่ตู้ยาสามัญประจำบ้านนะครับเพราะว่ายาหม่องนั้นสามารถบำบัดอาการรักษาได้หลายโรคด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบหายใจนะครับแมลงสัตว์กัดต่อยอาการฟกช้ำดำเขียวที่เกิดจากอุบัติเหตุก็สามารถที่จะเยียวยาแล้วก็ช่วยบรรเทาได้นะครับวิธีการทำยาหม่องนั้นก็ทำกันแบบง่ายแสนง่ายทีเดียวนะครับทุกบ้านสามารถทำใช้เองได้และเหลือใช้ก็สามารถที่จะแจกจ่ายให้กับเพื่อนบ้านได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับจะทำอย่างไรบ้างไปติดตามชมวิธีการทำยาหม่องกันได้เลยนะครับ
วันนี้จะมาแนะนำมาสอนเรื่องการทำยาหม่อง ไพล หรือยาหม่องหัวไพล ให้แก่ท่านผู้ชมผู้ ดูทุกท่าน สรรพคุณของตัวยาแต่ละอย่างนะครับขาดไม่ได้ก็คือหัวไพล ไพลนี่ก็ต้องล้างให้สะอาดหั่นเป็นชิ้นๆชิ้นเล็กยิ่งดีเพราะว่ามันจะได้กระจายตัวยา ไพลนั้นออกมา ข้างนอกได้ง่ายขึ้น แล้วต่อไปก็คือ พริก ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เกิดความร้อนสมมติว่ากล้ามเนื้อตัวใดก็ดีนะครับมันปวดมันเป็นตะคริวเลือดตรงนั้นมันไม่มาเราเอายาตัวนี้ทาเข้าไปเมื่อมันร้อนมันก็จะคลายได้ เรายังมีตัวประกอบคือกระบุน นอกจากจะเป็นยาช่วยบำรุงหัวใจแก้ปวด และเป็นตัวยาที่ช่วยกระจายตัวฤทธิ์ยาเหล่านี้เข้าสู่ร่างกายได้ง่ายขึ้น ต่อไป ก็เป็นพิมเสนครับ ช่วยในเรื่องบำรุงหัวใจแก้ลมคลายอาการปวดเมื่อยทำให้มีกลิ่นหอมชื่นใจ ตัวต่อไปก็คือเมนทอน มีกลิ่นหอมฉุนหอมก็หอมฉุนกระสุน และมีรสร้อน ตัวต่อไปก็คือ น้ำมันละกำโดยเฉพาะน้ำมันละกำกระทาแก้ปวดได้อยู่แล้วครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ วัสลินครับ
ขั้นตอนการทำยาหม่องสมุนไพรขั้นแรกนะคะก็นำวัสลีนลงเจียวในกระทะ กะพอประมาณนะคะใส่ลงไปในกระทะรอจนตัววัสลีนละลายแต่วัสลีนนี้เมื่อถูกความเย็นก็จะจับตัวกันเหนียวหนืดเหมือนเดิม พอวัสลีนละลายเสร็จแล้วก็นำตัวไพลลงทอดให้กรอบ หลังจากที่ตัวไพลแห้งและน้ำมันไพลออกจนหมดแล้วนะคะก็ตัก ตัวไพลที่แห้งกรอบกรองจนน้ำมันสะเด็ด หลังจากนั้นนะคะก็นำพริกลงทอด สรรพคุณของพริกนี่นะคะมีรสเผ็ดร้อน แก้แมลงสัตว์กัดต่อยนะคะ จากนั้นนะคะก็ค่อยๆกรองพริก ด้วยกระชอนนะคะสาเหตุที่เรากรองเพราะว่าเมล็ดพริกเนี่ย มันเม็ดละเอียดนะคะถ้าเกิดเราไม่กรองตัวเมล็ดพริกนี่ก็จะปนไปกับตัวยา จากนั้นนะคะนำพิมเสนใส่ลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นนำการบูรใส่ลงไปเท่าๆกันนะคะ จากนั้นเมนทอนตามลงไปเลยนะคะเท่าๆกันเหมือนกัน คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะนำน้ำมันระกำใส่ลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะนะ น้ำมันระกำนี่จะเป็นตัวประสานนะคะ ก็บรรจุในตลับหรือขวดแก้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะยาหม่องสมุนไพรประจำบ้านของเรานะคะซึ่งหาทำได้ง่ายๆไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อยาแถวตามร้านเลยนะคะให้เปลืองสตังค์ทำได้ง่ายๆภายในครอบครัว อย่างที่บอกไปนะคะสามารถเปลี่ยนได้ตามรูปแบบของสมุนไพรที่เราต้องการทำเป็นการพึ่งพาตนเองแบบหนึ่งของครอบครัวและภายในครัวเรือนนะคะ ก็คิดว่าท่านผู้ชมทั้งหลายก็คงจะสามารถนำไปใช้ทำได้ในครอบครัวนะคะ
เห็นวิธีการทำยาหม่องแล้วใช่ไหมครับเป็นยังไงครับวิธีการทำนั้นก็ง่ายแสนง่ายแล้วก็ถูกแสนถูกใช้เวลาไม่นานด้วยนะครับแต่คุณผู้ชมก็อาจจะตั้งคำถามนะครับว่าเมื่อง่ายแสนง่ายถูกแสนถูกเราไปหาซื้อจากท้องตลาดไม่ง่ายกว่าหรือนะครับผมเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่มาพร้อมกับองค์ความรู้และวิธีการทำยาหม่องในวันนี้นั่นก็คือทำให้คุณผู้ชมหลายๆท่านได้ลุกขึ้นมาหาวิธีการพึ่งพาตนเองตั้งแต่แบบง่ายๆไปจนถึงเรื่องอื่นๆนะครับซึ่งยังมีหลายเรื่องด้วยกันที่เราสามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้นะครับเรื่องยาหม่องนี้ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับการเรียนรู้ในการพึ่งพาตนเองได้นะครับ กลับเข้าสู่ช่วงพึ่งตนเองได้ง่ายนิดเดียวซึ่งเป็นช่วงสุดท้ายของรายการวิชาพึ่งตนเองนะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมติดตามรายการวิชาพึ่งตนเองมาโดยตลอดก็จะเห็นนะครับว่าความรู้อย่างหนึ่งที่เรามักจะนำเสนอในเรื่องของการพึ่งพาตนเองมาโดยตลอดนั่นก็คือการพึ่งพาตนเองในเรื่องของพลังงานนะครับเพราะว่ายิ่งนานวันเข้าราคาของพลังงานก็ยิ่งจะสูงขึ้นพลังงานนั้นก็ยิ่งหายากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทางหนึ่งที่จะเป็นทางรอดในวิกฤตพลังงานที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้นั่นก็คือการร่วมกันประหยัดหรือว่าสามารถผลิตพลังงานทดแทนขึ้นใช้เองนั่นเองนะครับสำหรับช่วงพึ่งตนเองได้ง่ายนิดเดียวในเรื่องของพลังงานสัปดาห์นี้จะเป็นเรื่องของการผลิตก๊าซชีวภาพขึ้นใช้เองนะครับโดยก๊าซชีวภาพที่ได้นั้นก็ได้มาจากการหมักเศษอาหารที่เราเหลือจากการบริโภคในครัวเรือนในแต่ละวันนั่นเองนะครับวิธีการทำถังก๊าซชีวภาพก็ง่ายๆนะครับไม่มีอะไรสลับซับซ้อนอาจจะใช้ค่าใช้จ่ายบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็เป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่สูงอะไรวิธีการทำอย่างไรบ้างนั้นผู้เชี่ยวชาญรออยู่แล้วที่จะให้คำแนะนำไปติดตามชมได้เลยนะครับ
อุปกรณ์การทำแก๊ส ชีวภาพใช้เองนะครับอันดับแรกก็จะมีถัง200 ลิตรปิดฝานะครับ สอง มีท่อ3นิ้ว แล้วข้อต่อ4นิ้ว ท่อ3นิ้วนะครับความยาวประมาณ50เซนครับ จากนั้นอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นข้อต่อ4หุ่นครับ มีเกลียวนะครับขันเข้าหากันในการต่อ อุปกรณ์อันที่3ก็คือท่อ1นิ้ว ยาวประมาณ70เซน นะครับแล้วข้อต่อ1นิ้วนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นถัง200ลิตรนะครับเปิดฝา1ลูก แล้วก็ถังที่มีขนาด เล็กลงนะครับประมาณ150ลิตรเปิดฝาเหมือนกันอีก1ลูกครับ อันดับแรกเลยเราก็จะนำถัง200ลิตรที่ปิดฝานะครับนำมาเจาะรู ขนาดประมาณ4นิ้วเท่ากับท่อที่เราเตรียมเอาไว้ช่องหนึ่งเป็นช่องออกนะครับเป็นช่องที่แก๊สจะออกมา เราจะเจาะรูประมาณ4หุ่น ต่อไปนะครับจะเป็น ข้อต่อ4หุ่นในการต่อถอดเข้าออกจากกันนะครับแล้วก็นำมา ต่อเข้าด้วยกัน ครับ สำหรับเป็น ช่องที่ส่งแก๊สไปเก็บไว้นะครับเมื่อแก๊สเกิดมาเราก็จะต่อท่อนี้ไปสู่ถังเก็บ ที่สวมเข้าด้วยกันนะครับต่อไปนะครับเราก็นำท่อ3นิ้ว มาต่อเข้ากับ ข้อต่อ4นิ้วนะครับสวมเข้าด้วยกันแล้วทากาวให้สนิทนะครับ ทากาวให้สนิท แล้วก็สวมไปใน ช่อง ที่เราเจาะขนาดรูของถังที่ฝาปิดนะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วนะครับเราทาซิลิโคนนะครับซิลิโคนกันซึม รอบๆบริเวณ ข้อที่เราต่อไว้ทั้งสองด้านนะครับทั้งด้านเติมแล้วก็ด้านที่แก๊สออกนะครับเราจะทาซิลิโคนนะจากนั้นเราก็นำท่อขนาด1นิ้วที่มีความยาว70เซนติเมตรพร้อมข้อต่อนะครับมาสวมเข้ากับช่อง ที่เราเจาะ ประมาณขนาด1นิ้วนะครับ เข้าด้วยกัน จากที่เราประกอบถังหมัก เศษอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาประกอบถังส่วนที่เราจะกักเก็บแก๊สไปใช้นะครับโดยใช้ถัง200ลิตรที่เปิดฝานะครับ ใส่น้ำจากนั้นเราก็นำถัง150 ลิตรนะครับเปิดฝาคว่ำเข้าหากันนะครับคว่ำเข้าหากันเราจะเจาะก้นก่อนนะครับเจาะก้นก่อนให้ระบายอากาศได้ถังก็สามารถสวมลงไปได้รูขนาด4 หุน 2 รูด้วยกันนะครับเพื่อที่จะให้ แก๊ส ที่เราหมักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมีแรงดันก็จะขับมาเก็บไว้ในถังในส่วนที่เราสวมไว้นะครับเมื่อแก๊สมาสะสมก็จะดันให้ถังนี้ลอยขึ้นนะครับดันให้ถังลอยขึ้นแทนที่น้ำ เมื่อถังลอยขึ้นแสดงว่าเรามีแก๊ส ไว้ใช้นะครับจากนั้นเราก็สามารถเปิดแก๊สนะครับไปตามท่อที่เราจะไปสู่หัวแก๊สนะครับเราก็สามารถมีแก๊สไว้ใช้ได้ครับ ครับในช่วงแรกนะครับเราจะใช้มูลสุกร50 กิโล แล้วน้ำเปล่านะครับ เท่า1 เท่านะครับ1 เท่า ก็คือประมาณ50 กิโลหรือ50 ลิตรเท่ากัน จากนั้นเราก็มากวนให้เข้ากันนะครับกรณีที่เราหามูลสุกรไม่ได้เราใช้มูลสัตว์ได้ทุกชนิดครับ มูลวัวได้นะครับ มูลไก่มูลเป็ดได้ทั้งหมดครับได้ทุกมูลสัตว์ทุกชนิดจะมีจุลินทรีย์ที่ทำให้เกิดแก๊สมีเทนอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราไม่รังเกียจนะครับมูลคนเรานะครับก็สามารถเป็นสารตั้งต้นได้ครับเมื่อกวนมูลสุกรละลายดีแล้วเราก็ใส่ในถังหมักไว้ประมาณ15 วันนะครับ จากนั้นเราก็เติมน้ำลงไปอีกนะครับเติมน้ำในถัง200 ลิตรลงไปอีกให้ได้3 ใน 4 ของถัง จากนั้นเราก็ทิ้งไว้จนกระทั่งเกิดแก๊สนะครับประมาณ25 วันถึงเดือนหนึ่งเราก็จะมีแก๊สใช้ จากนั้นเราจึงค่อยเติมเศษอาหารหรือว่าเศษผักที่เราหั่นละเอียดนะครับเติมลงไปวันหนึ่งประมาณ 1-2 กิโลทุกวันครับเราก็จะมีแก๊สใช้ทุกวันครับ มาถึงวัสดุที่เราจะใช้นะครับเราก็ใช้เศษอาหาร มูลสัตว์ หรือ ผัก เศษผักที่เรานำมาผัดมาแกงแล้วเศษผักที่เรา ปอกออกตัดออกนะครับเอานำมาหั่นให้ละเอียดแล้วนำมาใส่นะครับรวมทั้งผักตบชวานะครับเมื่อเราหั่นให้ละเอียดนะครับเราก็ใส่ สามารถใส่เข้าไปในช่องเติมได้เลยนะครับ วัสดุที่เรานำมาใส่นะครับไม่ว่าจะเป็นเศษผักไม่ว่าเป็นพืชสีเขียวนะครับ ต้องหั่นให้ละเอียดนะครับถ้าหั่นไม่ละเอียดนั้นการย่อยสลายช้า 1 2 จะไปอุดตันในช่องระบายด้วยนะครับ แล้ววัสดุที่ ไม่เหมาะสมหรือไม่สมควรใช้ก็คือผลไม้รสเปรี้ยวนะครับผลไม้รสเปรี้ยวทุกชนิดจะทำให้ไม่เกิดแก๊ส นะครับเนื่องจากว่ารสเปรี้ยวนั้นเป็นกรด นะครับเป็นกรดทำให้จุลินทรีย์กลุ่มที่ทำให้เกิดแก๊สมีเทนนั้นไม่ทำงานนะครับก็จะไม่เกิดแก๊ส เมื่อเราหมักไว้ ประมาณ1 คืนนะครับ เช้า เศษอาหารที่เราเติมนะครับก็จะเริ่มเกิดเป็นแก๊สนะครับแก๊สที่เกิดขึ้นนะครับก็จะผ่านนะครับเกิดแรงดันแล้วก็ผ่านท่อที่เราต่อไว้ ต่อมายัง ถังนะครับถังเก็บแก๊สนะ แล้วก็ ต่อด้วย วาล์วนะครับวาล์วสำหรับปิดเปิด อีกท่อหนึ่งเป็นทางออกนะครับทางออกสำหรับที่เราจะต่อแก๊สไปยัง หัวเตา ครับ สำหรับการผลิตแก๊สมีเทนหรือแก๊สธรรมชาติไว้ใช้เองสร้างพลังงานไว้ใช้เองนะครับเราสามารถผลิตได้ง่ายๆนะครับอุปกรณ์ง่ายๆใช้เวลาเพียงสั้นๆใช้เวลาแค่วัน2วันเราก็สามารถมีแก๊สใช้ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้แหละ ทำให้เราสามารถพึ่งพาตัวเองได้นะครับไม่ต้องพึ่งพาพลังงานจากภายนอกนะครับเป็นปัจจัยที่เราสร้างได้เองนะครับเป็นพลังงานที่เราสามารถผลิตได้เองครับ
วิธีการผลิตพลังงานทดแทนขึ้นใช้เองในครัวเรือนนั้นก็ยังมีอีกหลายวิธีการด้วยกันนะครับ การใช้เศษอาหารที่เหลือจากการบริโภคในแต่ละวัน มาเป็นต้นทุนในการผลิตก๊าซชีวภาพใช้นี่ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะครับ แต่ว่ายังมีอีกหลากหลายวิธีการที่วิชาพึ่งตนเองจะนำเสนอในโอกาสต่อๆไปนะครับ แต่สำหรับคุณผู้ชมที่ยังมีข้อสงสัยข้อข้องใจว่ากระบวนการผลิตกระบวนการทำอย่างไร ต้องใช้อุปกรณ์อย่างไรบ้าง ต้องการที่จะขอข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ในรายการวิชาพึ่งตนเองนะครับสำหรับวันนี้รายการวิชาพึ่งตนเองลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ